อ่าสวัสดีนะครับมาพบกับเรานะครับในช่องอ่าครอบครัวตัวกลมนะครับครอบครัวช้างนะครับ นี่ก็อยู่ในโครงการคชอาณาจักรนะครับ อ่าวันนี้ก็มีอ่า งานมุทิตาจิตนะครับมุทิตาจิตนะครับเนื่องในอ่า ผู้จัดการในอ่า โครงการของเราได้เกษียณนะครับก็วันนี้ก็ช้างนะครับช้าง ก็มา ร่วมนะครับร่วมงานมุทิตาจิตหรือว่ามาเส้นประกรรมนะครับมาเส้นประกรรมก็หลายเชือกพอสมควรนะครับ วันนี้เราก็อยู่บน พี่แซมนะครับวันนี้นะครับตอนนี้ช้างก็พากันทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับทยอยกันไปเพื่อจะไป ร่วมงานมุทิตาจิตนะครับเนื่องในวัน ผู้จัดการในโครงการของเราเกษียณนะครับวันนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นน้องอรไทยนะครับน้องอรไทย ส่วนข้างหน้านู้นก็จะเป็นพ่อของอุ้มบุญหรือว่าพลายออมสินนะครับ ส่วนข้างหน้านู้นอยู่ไกลนู้นน่าจะเป็นแม่เจี๊ยบนะครับนะก็ทยอยกันมาแล้วนะครับทยอยกันมาแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นพลายเอกสิทธิ์นะครับพลายเอกสิทธิ์นะครับนู่นอยู่ฝั่งข้างหลังนะครับ พระเอกนะครับงาใหญ่งายาวงาสวยนะครับในโครงการของเราเหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศในช่วง เช้าเช้าครับเช้าเช้า หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อของอุบุญอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูข้างหน้านู่นเลยนะครับนู่น ว่ามีช้างมาเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้ อ่าครับตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงวงเวียนพระครูประกรรมแล้วนะครับวันนี้นะครับ เราก็ อ่ะ อีกเชือกหนึ่งนะครับที่ได้ รับเชิญมาในงานนี้นะครับโน้นแต่ว่าที่สำคัญนะครับ ก็มีคันเขียวมาด้วยครับบัวเขียวมาด้วยบัวเขียว บัวเขียวนี้น่าจะมางานนี้เช่นกันนะครับนี่เรามาดูว่าเชือกไหนบ้างนะครับทีมงานบัวบานนะครับ ทีมงานบัวเขียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีเชือกไหนมาบ้าง แต่ที่แน่น่าจะมีบัวบานแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มานะครับอันนี้คือ รถของ ทีมงานซุ้มหลังคาเขียวนะครับก็น่าจะมาถึงกันแล้ว นึกว่าเห็นเอารถออกมานึกว่าจะมีงานอะไรนะครับที่แท้ก็เป็นงาน งาน งานอะไรครับท่านมามางานเหรอ โอ้นี่เสี่ยสำเพ็งนะครับนี่ นี่ครับเสี่ยสำเพ็ง
รูปบ่ได้วะ
อยู่นี่ครับ นี่ครับเสียใหญ่เลยครับวันนี้เสียขาดไหมวันนี้ เสียไม่ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปขอรูปเลยขอรูปนะ
อืม อ้าว ธรรมดาที่ไหนครับใน บุญสู้บุญ นิ่งลูก ได้นะปกแล้วก็ว่าโอ้ อ่ะเดี๋ยวเรา อันนี้นี่เชือกไหนมาบ้างครับท่านนี่
เชือกไม่ได้บอกหลายเชือกครับ
บอกบูบานนาโน
บ่ฮู้ครับเห็น
โอ้บอกแต่บูบานบ่
บัวบานเขาก็ไม่ได้บอกหรอกแค่ เขาทักมาอยู่ว่าอยากได้สร้าง
โอ้บูบานก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าทักมาอยากได้ช้างมาอ่าเยอะนะครับเพื่อจัดการเส้นประกรรม บอกการมุทิตาจิตของผู้จัดการนะครับ นี่ฮะ โอ้ยเดี๋ยวเราซูมนะครับ นี่ครับ โอ้นะครับ บูบาน อ่านาโน แล้วก็น่าจะเป็น น้องชื่นใจนะครับน้องชื่นใจ โอ้ไกลๆนู้นน่าจะเป็น ควานออสนะครับควานออสก็น่าจะมากับ พลายโคกนะครับพลายโคกอยู่ฝั่งนู้นครับนู่น ครับโอ้มาร่วมงานนะครับร่วมงานด้วยกัน นู่นทองคำก็มานะครับทองคำลุงลีน ทองคำลุงลีนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่น โอ้แต่ว่าได้ข่าวว่าหนุ่มเสกจะมาด้วยนะครับแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะครับยังมาไม่ถึง อ่า แต่ของเราแต่ก่อนว่าจะมาพี่ขวัญด้วยแต่ว่าควานเต้ยของเรานี่ติดต่อไม่ได้เลยนะครับติดต่อไม่ได้เลยว่าไม่รู้ว่า ติดงานอยู่ทางไหนนะครับกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ยังไม่เห็นมาเลยนะครับ อ่า นะครับส่วนเด็กๆก็จะอยู่ฝั่งข้างหน้านู้นนะครับเตรียมตัวกันแล้วนะครับเตรียมตัวกันแล้ว แต่ว่าช้างยังมาไม่ครบเลยไม่รู้ว่ากี่เชือกกันแน่นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับก็เยอะพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าเป็นเชือกไหนบ้าง เพราะว่าในช้างในโครงการของเราก็เยอะพอสมควรนะครับเยอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็น ยังรู้กันได้หมดกันแล้วกันฮะรู้ไม่หมดว่าเป็นเชือกไหนบ้างนะครับ นี่ครับ นู่นครับปูลุนครับปูลุนปูลุนก็มา ปูลุน สวัสดีครับ นะครับเป็นปูตุ๋ยนะครับปูตุ๋ยยายเจงเอ้ผู้ช่วย ควานลินครับควานลิน นี่ครับ โอ้ นี่คือวงเวียนพระครูประกรรมนะครับวงเวียนพระครูประกรรมที่ชาวช้างนะครับเคารพนับถือกันนะครับ อ่าจะมีพิธีอะไรเกี่ยวกับอะไรเนี่ยควานช้างนะครับก็จะมาทำพิธี อ่า กราบไหว้นะครับหรือว่า จะไปทางไหนก็ขอให้พระครูประกรรมคุ้มครองเดินทางตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยาอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โอ้รู้ครับควานออสครับ ท่านจะยืนอยู่ต้นใต้ต้นไม้ใหญ่เล่า <laughs> แล้วอยู่ฝั่งนู้นครับอยู่กับทองคำนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่กับทองคำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอุ้มบุญอ่าผูกโบสีแดงนะครับวันนี้ผูกโบสีแดงมาด้วยนะครับวันนี้ นี่ ช้างก็เยอะพอสมควรทางนู้นน่าจะเป็นน้องมิ่งนะครับน้องมิ่ง อ่าน้องมิ่งมงคล ก็ถือว่างานนี้ก็เป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับงานใหญ่งานมุทิตาจิตนะครับ นี่ครับ ถือว่านี่เขาเรียกว่าวงเวียนพระครูประกรรมนะครับถือว่าใครอยากมาเที่ยวนะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวได้นะครับ ก็จะมีอ่า หรือว่าท่านใดนะครับที่อยากมา นั่งช้างนะครับนั่งช้างชมวิวชมบรรยากาศในโครงการคชอาณาจักรนะครับ อ่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับอากาศอากาศดีมากเลยเพราะว่าหลังจากอ่า ฝนตกเมื่อคืนตอนเช้ามาก็อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อน ครับควานเอ็ม ขี่ช้างดีๆด้วยนะครับ อ่าภาพก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ อ่านั่งอยู่บนหลังอ่านั่งนั่งอยู่บนคอพี่แซมนะครับก็จะโยกไปโยกมาหน่อยนะครับ โอ้ ควานเต้ยหายนะครับโทรไม่ติดเลยโทรติดแต่ไม่รับสายนะครับ ต้องให้ควานออสติดต่อแล้วครับนี่ ไม่รู้หายไปไหนนะครับไม่รู้หายไปไหน ฮะ จำได้ครับ ครับ เม็ดสามสิบกัวแล้วล่ะครับ ประมาณเม็ดสามสิบเพราะว่าแต่ก่อนเม็ดยี่สิบกัวครับ อ่านู่นไกลๆนู่นนะครับนู่นอยู่แถวบัวเขียวนะครับเป็นพลายปองนะครับนู่นเดินมาโยกหัวยักยักยักมาแต่ไกลเลยครับนู่นครับ โอ้วันนี้น่าจะเป็นช้างมาเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควร เพราะว่าท่านจะเกษียณครั้งทีนะครับชาวช้างก็ให้ความร่วมมือนะครับเพื่อจะเอาช้างมา ทำพิธี เส้นไหว้นะครับเส้นไหว้พระโกปกรรม แต่ก็มาขอศีลขอพรด้วยนะครับวันนี้ อืม ส่วนลุงเลนนะเอ้าพาลูกช้างมาทำไมลุงเลน เอ้า ทำอะไรกับเขาด้วยบ่วันนี้ โอ้เขาเชิญมาก็ต้องมาลุงเลนบอกว่าเขาเชิญมาก็ต้องมานะครับลุงเลนก็มาด้วย อ่า ก็ถือว่า ควานช้างก็ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับ การมุทิตาจิตของผู้จัดการพอสมควรนะครับต่างคนต่างเอาช้างมาช่วยกันนะครับช่วยกัน อืม โอ้บรรยากาศดีมากเลยรวมๆนะครับวันนี้ เด็กๆก็อยู่ฝั่งนี้นะครับเด็กๆนะ นะครับ นี่ ดูตรงไหนก็ดูน่ารักหมดเลยนะครับนะ ฮะ ออมสิน ครับออมสิน พ่อของอุ้มบุญนะครับพ่อของอุ้มบุญ อรไทยนี่อยู่คนเดียวเลยเนาะไม่มีเพื่อนบ่ อ๋อไม่มีอยากกินก็อยู่นั่นแหละครับวะ โอ้นะครับโอ้ยช้างเยอะอย่างนี้ก็ ดูไปตรงไหนก็มีแต่ช้างในที่เรียกว่าเรียกว่างานช้างเนาะ ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆดูแล้วตรงไหนก็มีแต่ช้างงานช้าง ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เหมือนช้างครับว่าอ้าว อ้าวยังไงเราก็ขออ่า จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องครอบครัวตัวกลมนะครับครอบครัวช้างนะครับ แล้วก็ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับสวัสดีครับ
โอ้ยอรไทยทำไมไม่อายเขาเลย